คาซันดราไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้งแต่เจ้าพาข้าไปที่ซากวังของโอดิซิอุส
โอเดซ่า เจ้าจำข้าได้
จะลืมได้ยังไง จะบอกให้ข้าใช้ชีวิตของตัวเอง และไม่สนใจความยิ่งใหญ่ของผู้อื่น
ดูเหมือนว่าเจ้าจะทำตามคำแนะนำของข้านะ
ข้าถูกบังคับให้ดูแลพ่อที่กำลังป่วยดังนั้น ใช่แล้วข้าไม่มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ
ข้าเจอคนมาเยอะ แต่เจ้าเป็นคนที่สวยที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบมาเลย
อย่างนั้นหรือ เจ้าแกล้งทำให้ข้าเสียสมาธิเพื่อออกจากปัญหาของข้า
ถ้าเจ้ามีเวลา บางทีเราอาจจะทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้นิดหน่อยนะ
ยังไงหรือ
ก็แบบข้ามีกิจกรรมบางอย่างที่จะทำ แต่เรามาคุยกันก่อนดีกว่า
เย่ นั่นช่าง เยี่ยม
แล้วยังไงต่อล่ะ
เจ้าก็รู้ข้าก็อยากทำ แต่ข้ามีของที่ต้องไปรับให้พ่อก่อน ถ้าเจ้าจะช่วยข้าเราก็อาจจะคุยถึงเป้ากันต่อได้
ไม่ต้องห่วง ข้ามาที่นี่เพื่อช่วย เจ้าต้องการอะไร
สมุนไพร 2-3 ชนิดจากบริเวณใกล้เคียงหุบเขาคิงเลเล็ก แล้วก็ผสมส่วนอื่นในตลาดจากคนขายคนหนึ่งเพื่อเอามายำรวมกับสมุนไพร ถือมันมาให้ข้า
พ่อของเจ้าป่วยจริงๆ เจ้าเลยไม่สามารถไปเอาสมุนไพรพวกนั้นด้วยตัวเอง
ข้าเป็นลูกคนเดียวของเขา ข้าอยากอยู่ใกล้ๆเผื่อเขาแย่ลง
อยู่กับพ่อของเจ้าเถอะ ข้าจะกลับมาพร้อมสมุนไพรและส่วนผสมนะ นั่นคงเป็นสมุนไพรที่โอเดซ่าต้องการสินะ คนขายคนนั้นที่โอเดซ่าพูดถึงนี่นะ
บอกเพื่อนบอกครอบครัวช่วยให้จานชามที่ดีที่สุดซื้อได้ที่นี่แม้แต่ทหารรับจ้างอย่างเจ้าก็ยังต้องหาของมาใช้
โอเดซ่าส่งข้ามาเนี่ย
อันแน่นอนแม่สาวหวานคนนั้น ขอให้นางอย่าไปจากที่นี่เลยนะส่วนที่ดีสำหรับพ่อของนางด้วย จ่ายเงินมาแล้วเจ้าก็ไปได้เลย
เอาไปสิข้ารวยอยู่แล้ว
ถ้าชอบสักจริงเอาเงินมาและของไปหวังว่าจะช่วยโอเดซ่าได้นะ
คนพวกนั้นทำงานให้ผู้นำของเมการิส ดูเหมือนว่าโอเดซ่าจะสร้างปัญหาให้พวกมัน และพวกมันก็จ้องจะงาบที่ดินของพ่อนางด้วย
สมุนไพรและส่วนผสมยังอยู่ดีใช่ไหม เจ้าได้มันมาหรือเปล่า
นั่นคือสิ่งที่เจ้ากังวลหรือไง นี่เจ้าเพิ่งจะถูกเล่นงานนะ
คิดว่าเจ้าชินกับมันแล้วเสียอีก อยู่ตรงไหนก็มีแต่โจรในดินแดนแห่งนี้ จดหมายที่เจ้าอ่านพูดถึงอะไร
พวกมันตามดูเจ้าและเจ้าคือเป้าหมาย ไม่ใช่ข้า
ข้าไม่เชื่อ
ดูเหมือนว่ามันจะเกี่ยวกับมรดกของพ่อเจ้า พวกมันอาจจะต้องการให้พ่อเจ้ากับเจ้าหายไป เพื่อที่จะได้เอามรดกไปไง
ข้าอาจตายได้โดยไม่ได้สร้างชื่อให้ตัวเอง ข้าไม่เคยมีค่าอะไรเลย
ข้าไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายใบหน้าสวยๆของเจ้าแน่นอน
ไม่เจ็บก็ไม่มีเกียรติ
พาข้าเข้าไปข้างในแล้วข้าจะแสดงความเจ็บปวดเล็กๆให้เจ้าดู
โอ้ ข้าเลยอยากจะทำอย่างนั้นจัง แต่ตอนนี้มีคนจ้องจะเล่นงานข้า เราจะทำเป็นไม่สนปัญหาและมีความสุขได้อย่างไร
งั้นมันติดตรงไหนล่ะ
ติดตรงความรับผิดชอบไงชัดเจนไหม คิดสิว่าต้องทำอะไรบ้าง ข้าสามารถพิสูจน์ได้ แต่แค่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า
ข้าไม่แปลกใจ ข้าจะแจ้งอีกทีเมื่อจบงานแล้วนะ
เจ้าพร้อมจะค้นหาความจริงทั้งหมดจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
ข้ารู้ว่าเจ้าพร้อม และที่เจ้าบอกว่าพวกมันตามล่าข้า เจ้าถูก และข้าต้องการหลักฐานเพื่อยืนยัน
ความจริงปรากฏเสมอ
แน่นอน และในที่สุดข้าจะได้เดินตามรอยเท้าของโอดิซิอุสสักที
เรื่องราวของโอดิซิอุสไม่ค่อยพูดถึงว่าเขาเป็นคนรักที่ดีเพียงใด
งั้นหรือ ข้าอาจจะพลาดอะไรไป
บางทีอาจจะ เจ้ารู้ไหม อย่างที่ข้าพูด โอดิซิอุสเป็นคนรักและทุกอย่างก็
ว้าว เจ้านี่ตรงประเด็นตลอดเลย แถมมีความมั่นใจ
ข้าแค่อยากลองอะไรใหม่ๆเนี่ย
ค่อยว่ากันต่อในเรื่องของเรา เมื่อปัญหาคลี่คลายแล้วอย่างแรก จดหมายที่เจ้าอ่านมาจากผู้นำของเมการิส จะต้องมีหลักฐานว่าเขาวางแผนอะไรอยู่
หลักฐานคงอยู่ที่บ้านของเขาถ้ามีนะ
งั้นไปที่นั่น
ข้าจะหาหลักฐานที่เจ้าต้องการ
ดี ข้าอยากให้เรื่องทั้งหมดจบลง
ข้าจะกลับมาพร้อมหลักฐานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ผู้นำเมการิสพยายามจัดการแต่งงานให้โอเดซ่า ฟังดูเป็นวิธีการง่ายๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งที่ดินของพ่อนาง จดหมายบางฉบับอ้างว่าโอเดซ่าได้ว่าจ้างทหารรับจ้างคนอื่นอีก ชักสงสัยแล้วสิ จดหมายฉบับนี้พูดถึงมรดกของโอเดซ่า และใช้ความรุนแรงเพื่อให้ได้มาด้วยวิธีการใดก็ได้ที่จำเป็น คู่ครองของโอเดซ่าตายอย่างลึกลับ หลังจากที่พบกันไม่นาน ข้าคิดว่าเท่านี้คงน่าจะพอแล้ว ข้าควรกลับไปหาโอเดซ่า ผู้นำเมการิสจ้องจะงาบที่ดินของโอเดซ่า และพยายามจัดพิธีแต่งงานให้นางเพื่อครอบครองที่ดินหลังจากที่พ่อของนางเสียชีวิต แต่จดหมายพวกนี้พูดถึงคู่ครองของนางที่ถูกฆ่าตายโดยไม่มีสาเหตุ ยังไงก็ตาม นางจ้างทหารรับจ้างคนอื่นอีก เป็นการยากที่จะฟันธงว่าโอเดซ่าเป็นฝ่ายผิดหรือไม่
เจ้ากลับมาแล้ว ข้าหวังว่าจะมีข่าวดีนะ
ไม่รู้ว่ายังจะเป็นข่าวดีอยู่หรือเปล่า แต่มีหลักฐานที่พบอยู่2ชิ้นว่าพวกเขาตามล่าเจ้า
ยอดเยี่ยม มีหลักฐานอะไรบ้าง
อันหนึ่งเป็นความมั่นคงของครอบครัวของเจ้า ส่วนอีกอันเกี่ยวกับการแต่งงานและคุมถุงชน
นั่นคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นเหยื่อของที่นี่
หลังจากสำรวจทุกอย่างที่ข้าเจอ ข้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
และมันคือ
เจ้าไม่ควรมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ เจ้าแค่พยายามจะมีชีวิตของเจ้า
ใช่แล้ว ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด ข้าแค่อยากให้พ่อแข็งแรง และเริ่มต้นการผจญภัยของข้า
เจ้าจะได้ผจญภัยหลังจากที่เจ้าทำอะไรสนุกๆด้วยกันก่อน
ก็สนุกดีนะเวลาได้เห็นความพยายามของเจ้า บอกหน่อย อะไรที่ทำให้ข้าต้องหน้ามืดตามัวขนาดนั้น
ถ้าหนึ่งยอมไปกับอา อาจจะใส่แว่นแล้วสวมบทเป็นครูใหญ่นะ รู้ไหม
แสดงให้ข้าดูหน่อย ถูกของเจ้า ลงมือปฏิบัติย่อมดีกว่าแค่ทฤษฎี
ก็บอกแล้ว
งั้นคงหมดธุระเท่านี้ข้าเดาว่าไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้ว
อาไม่อยากให้หนึ่งไป อาอยากให้หนึ่งอยู่กับอาบนเรือ
ปัญหาระยะหลังก็มีเจ้าอยู่เคียงข้างตลอด อีกอย่างหนีไปจากที่นี่ก็คงจะดี
เยี่ยม แล้วพ่อของเจ้าล่ะ
ข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ข้าขอบคุณ
ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครตามมาเล่นงานเขาแล้วเหรอ
ข้าจะแบ่งปันข้อมูลที่เจ้าได้มาให้กับคนกลุ่มหนึ่ง จะไม่มีใครกล้าแตะต้องพ่อข้าหากเรายังมีข้อมูล
แล้วอาก็จะมีความสุขที่หนึ่งอยู่บนเรือของอานะ